มันจะหลุดมาหาผมไหมนี่
หลุด
ฮะ
ตาไม่ให้หลุดไปหรอก อืม
แล้วเขาคืออะไร
คืองูอ่ะ
งูอะไรตกลง
ไม่เจ็บหรอกถ้าตาจับ
ฮะ เขาคืองูหลวงตาจะเอาหน้ามาทางนี้วะ
ก็ให้เห็นสิ
เห็นแล้ว แล้วเขาคืองูอะไร
โอ้ยอย่าตีเลยลูก เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อยไม่ใช่ทำอะไรให้
งูอะไร เขาคืองูอะไร เฮ้ยยังไม่รู้ชนิดของเขาเลยนี่แล้วทำไมจับเล่นอย่างนั้น
ไม่สิ โอ้ยตาจับตาจับ
โอ้ยหลวงตาพอแล้วเลยผม
เอายัง
เอาเขาไปปล่อยบ่
เออปล่อย
แล้วบอกเขาไม่ต้องมาอีกเด้อบอก
ไปไกลๆ
ผมกลัวให้ไปกุดอื่น
ไปไกลๆนะลูกนะ ไปเถอะไม่ต้องมาสู้ สู้ก็ไม่กลัว
แล้วตกลงงูอะไรหลวงตา
งูสิง งูเห่าก็จับตาน่ะไม่ต้อง